สนามบินเป็นสถานที่ที่มีคนเข้าออกมากที่สุดและในขณะเดียวกันก็เป็นสถานที่ลึกลับที่สุดด้วยมาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นเบื้องหลังและสนามบินซ่อนความลับอะไรบ้างที่สนามบินบางแห่งจะมีบุคคลพิเศษที่เรียกว่าโปรไฟเลอร์คนเหล่านี้ใช้โปรแกรมพิเศษที่เรียกว่า Spot เพื่อทำการคัดกรองผู้โดยสารโดยเทคนิคการสังเกตพวกเขาวิเคราะห์การเลียนแบบท่าทางและพฤติกรรมของคุณเพื่อตรวจจับบุคคลน่าสงสัยงานของพวกเขาคือการสังเกตสัญญาณต่างๆของความวิตกกังวลผู้คนเลียริมฝีปากเกาหรือมองไปรอบๆถ้าโปรไฟเลอร์สังเกตเห็นบุคคลทำท่าทางผิดปกติพวกเขาก็เชิญบุคคลนั้นไปสอบถามได้พวกเขาจะพูดคุยกับบุคคลนั้นและพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกเขาและยืนยันว่าพวกเขาน่าสงสัยหรือไม่ เจ้าหน้าที่สนามบินอาจเฝ้าดูคุณตลอดทางตั้งแต่จุดตรวจความปลอดภัยจนถึงประตูขึ้นเครื่องสนามบินบางแห่งมีเครื่องสแกนจดจำใบหน้าที่ติดตามคุณได้ง่ายๆมีการติดตั้งซอฟต์แวร์พิเศษที่เปรียบเทียบใบหน้าของผู้โดยสารกับ ไอ ดี ของพวกเขาโปรดทราบว่าถ้าคุณไม่ชาร์จแล็ปท็อปก่อนขึ้นเครื่องแล็ปท็อปก็อาจถูกยึดได้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนามบินจะขอให้คุณเปิดเครื่องถ้าคุณเปิดไม่ได้พวกเขาก็จะเอาอุปกรณ์ของคุณไปตรวจสอบเพิ่มเติมได้ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยสิ่งสำคัญคือต้องแน่ใจว่าแล็ปท็อปไม่ได้ถูกดัดแปลงหรือแก้ไขในลักษณะที่อาจก่อให้เกิดอันตรายระหว่างเที่ยวบินการเก็บแปรงไฟฟ้าไว้ในสัมภาระที่เช็คอินอาจทำให้คุณเดือดร้อนได้แปรงบางยี่ห้อมีแบตเตอรี่ลิเธียมอยู่ภายในและสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เกิดปัญหาร้ายแรงบนท้องฟ้าได้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงไม่ควรใส่แปรงไฟฟ้าไว้ในกระเป๋าโหลดใต้เครื่องแต่คุณได้รับอนุญาตให้เก็บไว้ในกระเป๋าถือขึ้นเครื่องได้แต่ถ้าอุปกรณ์ของคุณใช้แบตเตอรี่ เอ เอ คุณใส่ไว้ได้ทุกที่ที่คุณต้องการ ใครก็ตามที่เคยเดินทางโดยเครื่องบินย่อมรู้เกี่ยวกับกฎห้ามนำของเหลวขึ้นเครื่องแต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่ากฎนี้ใช้กับเนยถั่ว ยาสีฟัน ครีม โลชั่น เครื่องสำอางเหลว โคมไฟลาวา ลูกโลกหิมะ ยาบางชนิด ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกาย และแม้แต่เจลใส่รองเท้า เอาล่ะ ออกไปข้างนอกสักพัก แล้วดูจุดลงจอดพวกนั้นกัน สนามบินเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจำนวนมากจากบริษัทสายการบินสำหรับการลงจอดในรันเวย์ในบางวันและบางเวลา แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือซื้อและขายจุดลงจอดได้ ตัวอย่างเช่นในปี สองพันสิบหก โอมานแอร์จ่ายเงินให้แอร์ฟรานซ์ประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทสำหรับช่วงเวลาการลงจอดที่สนามบินลอนดอนฮีทโรในตอนเช้าตรู่ คุณคงสังเกตเห็นว่าค่าตั๋วเครื่องบินเพิ่มในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา นั่นเป็นเพราะราคาการลงจอดที่สูงมาก พนักงานอำนวยการบินไม่ได้แค่ควบคุมเครื่องบินบนท้องฟ้าอย่างที่คุณมักเห็นในภาพยนตร์เท่านั้น แต่พวกเขายังดูแลการเคลื่อนไหวของพวกเขาบนผืนดินอีกด้วย และพวกเขายังควบคุมแสงบนรันเวย์ การควบคุมจราจรทางอากาศมี สาม ประเภทได้แก่ ระหว่างเส้นทาง ปลายทาง และหอควบคุม พนักงานอำนวยการบินแต่ละคนมีพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง พนักงานอำนวยการบินหนึ่งคนมีจอภาพประมาณ ห้า จอ และข้อมูลบนจอภาพจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เนื่องจากจอภาพจะแสดงสภาพอากาศและข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินลำอื่น คุณรู้ว่ามันเป็นยังไง คุณมาถึงจุดตรวจรักษาความปลอดภัยและจู่ๆก็ปรากฏว่าคุณมีสิ่งของต้องห้ามในกระเป๋าถือขึ้นเครื่อง แต่ไม่ต้องกังวล คุณยังมีโอกาสรักษามีดพกเล่มโปรดของคุณได้ ที่สนามบินบางแห่งมีบริการไปรษณีย์ในสนามบิน และคุณอาจมีโอกาสส่งสิ่งของของคุณทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ที่คุณให้ไว้ แต่ค่าส่งทางไปรษณีย์ค่อนข้างสูง นอกจากนี้สิ่งของบางอย่างเป็นของต้องห้าม และบริการไปรษณีย์จะไม่จัดส่งให้ สนามบินอาจกำลังขายสัมภาระที่สูญหายของคุณอยู่ตอนนี้ แต่ฉันไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่มีโอกาสได้กระเป๋าเดินทางของคุณที่เดินทางไปยังจุดหมายปลายทางอื่นคืน แต่ก็เป็นไปได้ที่คุณอาจจะไม่ได้เห็นมันอีก ในกรณีนี้สนามบินมีสิทธิ์ที่ขายสิ่งของที่อยู่ผิดที่ของคุณในการประมูล สนามบินส่วนใหญ่ขายกระเป๋าหายเป็นประจำทุกปี หลังจากจ่ายค่าธรรมเนียมแรกเข้าแล้ว คุณก็ประมูลเครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า กระเป๋า และสิ่งอื่นๆได้ ขณะบินคุณอาจมีคนดังอยู่บนเครื่อง แต่คุณจะไม่มีทางรู้ สนามบินขนาดใหญ่มีขั้นตอนการเช็คอินและการรักษาความปลอดภัยแยกต่างหากสำหรับคนดัง พวกเขามักจะขึ้นเครื่องบินโดยตรงผ่านประตูที่ซ่อนอยู่ ซึ่งอยู่ข้างสะพานเทียบเครื่องบิน สายการบินบางแห่งยังใช้รถเท่ๆเพื่อรับส่งผู้โดยสาร วี ไอ พี จากอาคารผู้โดยสารไปยังเครื่องบินด้วย ในขณะเดียวกันคนส่วนใหญ่ก็มาถึงสนามบินก่อนเวลา และกิจกรรมยอดนิยมระหว่างรอขึ้นเครื่องคือการเดินเล่นในเขตปลอดภาษี และแม้ว่าผู้คนไม่ได้วางแผนที่จะซื้ออะไรที่นั่น แต่สินค้าต่างๆก็จบลงในตะกร้าสินค้าของพวกเขา นั่นเป็นเพราะสนามบินหลายแห่งได้รับการออกแบบในลักษณะพิเศษที่ทำให้ผู้คนรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจ ฉันกำลังพูดถึงหน้าต่างบานใหญ่ ไฟส่องสว่าง เก้าอี้นวด และพื้นที่นั่งเล่นแสนสบาย และจากสถิติแล้ว ผู้โดยสารที่สงบมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในสินค้าปลีก สินค้าปลอดภาษีและอาหาร นักออกแบบใช้ความคิดอย่างมากในการวางผังสนามบิน มันช่วยให้นักเดินทางเดินทางได้อย่างราบรื่น และประเด็นหลักที่นี่คือการนำทางที่ง่ายที่ป้องกันไม่ให้ผู้คนหลงทาง ซึ่งทำได้โดยการออกแบบที่ละเอียดอ่อนแต่มีประสิทธิภาพมาก และการให้โซนปลอดภาษีระหว่างจุดตรวจรักษาความปลอดภัย และประตูทางออกขึ้นเครื่องก็เป็นหนึ่งในนั้น มันควรจะช่วยให้คุณผ่อนคลายหลังจากผ่านด่านตรวจความปลอดภัยและนำคุณไปยังที่ที่คุณต้องไป แต่ถ้าพูดถึงร้านอาหาร ร้านอาหารเชฟคนดังที่สนามบินอาจจะไม่ดีเท่าถ้าคุณไปกินที่ร้านจริง ไม่ใช่เป็นเพราะเชฟเอง แต่เพราะมีบริษัทร้านอาหารที่รับผิดชอบร้านในสนามบิน สาเหตุข้อหนึ่งคือการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดอย่างมากในการจัดส่งสินค้ามาที่สนามบิน ซึ่งรวมถึงอาหารด้วย คุณอาจจะยังได้กินอาหารดีๆอยู่ แต่มันจะไม่เหมือนกัน ตอนนี้ฉันจะบอกคุณเกี่ยวกับอีกวิธีหนึ่งที่สนามบินลวงคุณให้ใช้เงิน พวกเขาให้คุณเดินผ่านร้านค้าปลอดภาษีที่ดูสว่างสดใสทันที หลังจากผ่านด่านตรวจรักษาความปลอดภัย แต่ที่น่าสงสัยที่สุดคือทางเดินผ่านร้านค้าดังกล่าวมักจะเบี่ยงไปทางซ้าย พวกเขาทำแบบนั้นเพราะคนส่วนใหญ่ถนัดขวา ซึ่งหมายความว่าพวกเขาใช้แขนขวาลากกระเป๋า และมักจะมองไปทางขวาขณะเดินผ่านร้านค้า และโซนปลอดภาษีที่เบี่ยงไปทางซ้ายทำให้มีพื้นที่ทางขวามากขึ้น ซึ่งเป็นจุดที่ผู้โดยสารมักจะมอง คุณเคยสังเกตไหมว่าสนามบินมีกระจกกี่บาน กระจกถูกติดตั้งไว้อย่างมีกลยุทธ์เพื่อให้สนามบินดูใหญ่ขึ้น และสร้างภาพลวงตาของพื้นที่ที่มากขึ้น สิ่งนี้จะช่วยลดความรู้สึกกลัวที่แคบ และทำให้ประสบการณ์ที่สนามบินสะดวกสบายยิ่งขึ้นสำหรับนักเดินทาง ถ้าคุณมีโอกาสอย่าแลกเงินสดที่สนามบิน เพราะคุณจะไม่มีทางได้อัตราแลกเปลี่ยนดีๆที่นั่น คนที่ไม่ได้ซื้อสกุลเงินท้องถิ่นล่วงหน้า ก็สั่งซื้อออนไลน์และรับที่สนามบินได้ บางบริษัทแค่ต้องแจ้งล่วงหน้าไม่กี่ชั่วโมงสำหรับการสั่งซื้อเงิน หรืออาจดีกว่าถ้าใช้ตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อถอนเงินสดที่ปลายทางของคุณ ตอนนี้คุณเคยใส่ใจกับรหัสสนามบินไหม รหัสที่ใช้บ่อยที่สุดคือรหัสสามตัวอักษร แต่ทำไมต้องมีสามตัว ย้อนกลับไปในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ในสหรัฐอเมริกา นักบินใช้รหัสเมืองสองตัวอักษรของบริการสภาพอากาศแห่งชาติเพื่ออ้างถึงสนามบิน แต่ในไม่ช้าจำนวนสนามบินในประเทศก็เกินจำนวนรหัสดังกล่าว นั่นเป็นสาเหตุที่สายการบินขยายระบบนี้โดยเพิ่มตัวอักษรตัวที่สาม โดยปกติจะเป็น X นั่นเป็นวิธีที่ แอล เอ Los Angeles กลายเป็น แอล เอ เอ็กซ์ แม้ว่าจะไม่ควรมีสนามบินสองแห่งที่ใช้รหัสเดียวกัน แต่รหัสเหล่านี้บางรหัสก็ดูคล้ายกันจนคุณเข้าใจผิดได้ง่ายๆ ตัวอย่างเช่น ดูที่สนามบินที่มีรหัส ซี จี พี ในบังคลาเทศสิ และนี่เรามี ซี พี จี ซึ่งเป็นรหัสของสนามบินในอาร์เจนตินา มันง่ายจนน่าเป็นห่วงที่จะบินไปยังที่ที่ผิดเพราะงั้นก็ระวังล่ะ